ให้ไตบอกตรนไปไม่ได้เหรียญ เออ ใช่
เรียบร้อยแล้ว
เออ อ๋อ ใช่ อุสตาซหลังไลฟ์จะกินข้าวอีกไหม จะกินดิ รอข้าวหุงอยู่
Okey.
หมาสีสาคอรอ ผมเลี้ยงข้าวต้อนรับนะอุสตาซครับ ชื่ออะไรวะ ที่จะหายไปศรีสาครเนี่ย
Sakon.
เอามืดอีกแล้ว
อ๋อ ถ้ามืดต้องขยับนะ
เดี๋ยวตอนโยนไปในทะเลนะ
ต้องโยน
สลามค่ะ
Waalaikumsalam.
อุสตาซทั้งสอง เดี๋ยวเราไปหุงให้ เอาไหมคะ ไม่ต้อง ต้องเดินนะ ต่อไป กำลัง อ๋อ ใช่
Oh, lama ya.
สั่งอะไรดีอุสตาซ ได้หมด สลามครับ อุสตาซทั้งสอง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
Warahmatullahi
Panje dok.
Wabarakatuh.
มีปลาไข่ไหม ไม่มี
มันดอกปุ๊บก็ขยับ
อยู่ทะเล อยู่ทะเลนาราวี นารารือ <laughs> ผมจะสั่งอุสตาซได้ไหมครับ ได้ จะเอาเหรอ จะสั่งเหรอ
อยู่ที่นี่ต้องวอโระนะ เอ๊ะ อยู่ที่นี่ก็
ฮะบะตุสซอดะเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไม่มา
ครับ
เออ นะครับ ตุก